สวัสดีค่ะ วันนี้หยิมก็จะมาแนะนำของเล่นนะคะ ก็เป็นของเล่น เอาเรียกว่าของเล่นรวมๆแล้วกัน มันมีรวมหลายราคานะคะ ก็รวมๆหลายราคา เอาเป็นล็อตที่หนึ่งของปีแล้วกันนะคะ เพราะว่าไอ้ราคา เซตสามสิบห้าบาท ก็จะยกล็อตนับเป็นล็อตที่หนึ่งไปละ ส่วนล็อตที่สองยังไม่ลง อันนี้มันก็จะเป็นคละมีทั้งราคาหลักสิบแล้วก็หลักร้อยนะคะ ต่อชิ้น ก็คละกันไปก็เอาเป็นเรียกว่าล็อตรวมล็อตที่หนึ่งของปีแล้วกันนะคะค่ะงั้นเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ก็นี่ก็เตารีดนะคะ ชุดเตารีดของน้องๆนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ ชุดเตารีด พวกนี้ลงแผงนะคะ ของลงแผงนะคะ แต่ถ้าให้ส่งไปไปรษณีย์ต่างจังหวัดก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีค่าส่งซึ่งมันก็จะเป็น เออมันก็จะเป็นภาระบอกตรงๆเลยก็คือ ค่าส่งมันเป็นภาระของลูกค้าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะมีค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยสามสิบบาท ได้ไม่เกินครั้งละสามกิโลนะคะ ก็คละของได้ค่ะ แล้วก็ ค่าส่ง แปดสิบ บาทสำหรับลงทะเบียนแบบเช็คเน็ตได้นะคะ เป็นส่งแบบธรรมดาลงทะเบียนและเช็คอินเทอร์เน็ตได้นะคะอ่ะเราเริ่มต่อไปเลย อันนี้ก็เป็นชุดรถเข็นนะคะ รถเข็นพวก อุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ เป็นพวกเป็นอะไร อันนี้เดี๋ยวค่อยรีวิวให้ดูอีกรอบนะคะ ก็ชิ้นใหญ่ก็ดูแล้วกัน ใหญ่ขนาดไหนก็ดูแล้วกัน ต่อมาก็เป็นเรือนะคะ พวกนี้หยิมจะรีวิวอีกรอบนะคะเนี่ย นี่เรือนะ เป็นเรือสำราญนะคะ เรือสำราญก็มีแบบสีสวยงามจัดจ้านด้วย แล้วก็มีเมื่อกี้เป็นสีครึมๆหน่อยอะไรเงี้ยอืม นี่ก็เป็นรถคอกหมูนะคะ ขนลูกบอลนะคะ เป็นรถคอกหมูนะ ใส่ลูกบอลได้นะคะ ก็มาสองสี ลงแผงนะคะ ลงแผงรอบนี้นะ มาสองสี ต่อมาก็เป็น แม่เป็ดนะคะ แม่เป็ดกับลูกเป็ดนะคะ ตัวใหญ่มากเห็นไหมคะ ดูขนาดความใหญ่ นี่นะคะ ราคาหญิงจะเขียนไว้หน้าวิดีโอนะคะ เพราะเดี๋ยวจะ มันจะมีตัวที่จะต้องรีวิวให้ดูวิธีเล่นอีกค่ะ ก็นี่นะคะ เป็ด อันนี้เป็นล็อตรวมนะคะล็อตรวมของเล่นนะคะหลายราคาล็อตที่หนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นพวกน้องเป็ดใส่หมวก อันนี้ก็สามารถซื้อได้เป็นแพ็คอย่างนี้เลยแพ็คหนึ่งมีสี่ตัวหรือซื้อแบบแยกขายก็ได้เดี๋ยวจะบอกราคาไว้ด้วยค่ะราคาแพ็คเดี๋ยวราคาแยกแยกขายนะคะ อันนี้ลงแผงบิ๊กซีเท่านั้นนะคะลงแผงบิ๊กซีแม่เหียหางดงนะคะหน้ากาดนัดทุกวันพุธพฤหัสนะคะแผงของอิ่มเองนะคะ แล้วก็ รถบัมเป็ดนะคะอันนี้เป็นรถบัมเป็ด ตัวพวกนี้เนี่ยจะรีวิวให้ดูอีกรอบ ส่วนนี้ก็ อันนี้อยากติดต่อซื้อเป็นแผงก็ได้หรือว่าอยากจะ ซื้อเป็นชิ้นก็ได้แต่ว่าถ้าขายหน้าแผงก็จะแยกชิ้นให้เพราะว่าเด็กเล็กเขา ไม่เขาจะไม่เล่นทั้งแผงนี้หรอกเขาจะเลือก ราคาของเขาอะชอบอะไรก็จะเอาอันนั้นอะคือพวกเด็กๆเขาจะเป็นอย่างนี้กันนะคะเขาจะไม่ได้คิดแบบผู้ใหญ่นะระบบความคิดของเด็ก อันนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวจะเขียนไว้หน้าวิดีโอนะคะว่าคันละเท่าไหร่ อันนี้นี่คือเดี๋ยวถ้าว่างจะไปแกะเพราะมันต้องแกะลงแผงอยู่ละแต่ว่าถ้าเราเอาร้านส่งมาเขาจะขายอย่างนี้ให้เราเพราะว่าเราต้องไปจัดการเองร้านส่งเขาไม่ได้มีเวลามาจัดการให้เราเหมือนร้านค้าปลีกหรอกนะคะ มีนี่ ก็พวกนี้ก็ลงแผงวันพุธพฤหัสนะคะ ช่วงนี้อิ่มต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบนะคะว่า เอ่อตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ อิ่มจะไม่ได้ลงตุ๊กตาถักที่ กาดนัดบิ๊กซีแม่เหียนะคะตุ๊กตาถักจะลงที่ถนนคนเดินวัวลายเท่านั้นเพราะว่าช่วงนี้อิ่มมีออเดอร์เข้ามาของมันไม่พอลงทุกแผงนะคะ ก็จะลงที่ถนนคนเดินวัวลายเป็นหลักนะคะสำหรับงานถักส่วนช่วงนี้ก็จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะเป็นสกุชชี่และของเล่นต่างๆลงแผงหน้ากาดนัดบิ๊กซีแม่เหียแต่ลูกค้าที่จะไปออเดอร์ตุ๊กตาก็ไปติดต่องานที่นั่นได้แต่งานออเดอร์มันจะได้หลังเดือนมีนาขึ้นไปหมดนะคะค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ไปอุดหนุนกันเดี๋ยวยิมจะไปรีวิวของเล่นให้ดูอีกรอบนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ